ครับสวัสดีครับสำหรับ เอฟ ซี อาจารย์เอนะครับทุกท่านก็ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงบรรยากาศนะครับ ในงานนะครับในกิจกรรมที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบเก้านะครับก็เป็นการอบรมนะครับเรียนรู้หลักสูตรการจับพลังพุทธคุณรุ่นที่สองนะครับซึ่งก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับผ่านไปด้วยดีนะครับผ่านไปแล้ว อันเนี้ย บอกว่า ผมดีใจนะ ดีใจมากๆเลยเพราะว่าจำนวน เอฟ ซี นะครับผู้ที่มีความสนใจเนี่ย วันนั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าคนนะเพราะว่าเนื่องจากห้องมีจำนวนจำกัดผมรับรับจำนวนได้เท่านั้นเองนะครับเพราะว่า ห้องจริงๆเราห้องเนี่ยน่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบคนนะตอนนี้มีสตาฟมีเจ้าที่ด้วยนะครับ ก็เอาแค่ร้อยร้อยจริงๆบอกเอาแค่ร้อยหนึ่งตอนนี้เกินมาห้าคนก็ก็ได้นะครับ วันนี้สิ่งที่ อาจารย์บอกอาจารย์เอดีใจมากๆเลยก็คืออ่าเราก็นึกไม่ถึงนะครับว่าในการเรียน จับพลังพุทธคุณรุ่นสองเนี่ยนะครับ จะพบว่ามี ผู้ที่เข้ามารับการเรียนเนี่ย มีหลากหลายกลุ่มอาชีพมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็นหมอเป็นพยาบาลนะครับเป็น อ่าเป็นนักเรียนเป็นวัยรุ่นนะครับเด็กวัยรุ่นนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มอาชีพของพวกข้าราชการทหารตำรวจนะครับ แล้วก็พวกอบตอะไรนะก็มีมานะ นะครับแล้วก็มีระดับที่เป็นผู้บริหารระดับสูงก็มีมานะครับเป็น ระดับด็อกเตอร์ก็มีมานะครับเป็นถึงด็อกเตอร์ก็มีมานะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นที่น่ายินดีนะครับเพราะว่าเออยังยังหลายๆ กลุ่มอาชีพเนี่ยเขามีความสนใจ ในเรื่อง อ่าการจับพลังพุทธคุณ นะครับแสดงว่ากลุ่มเหล่านี้เขาก็สนใจแล้วก็ผูกพันนะครับเกี่ยวกับพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับก็อยากจะทราบนะครับ เท่าที่สังเกตแล้วก็ลองสอบถามดูส่วนมากจะมาจับ พุทธคุณเนี่ยมาเรียนเนี่ยเพื่อต้องการที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องเป็นหลักเนาะ นะครับแล้วก็บางท่านก็มีอาจจะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นในเรื่องของการสัมผัสพลังงานเกี่ยวกับตัวบุคคลเนี้ยก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วประเด็นหลักเนี่ยจะเป็นเอาไว้ตรวจสอบพระเครื่องเป็นหลักเลยนะครับ เน้นๆส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ บรรยากาศในงานเนี่ยนะครับ เป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับแล้วก็ เอฟ ซี นะครับนักเรียนที่มาอบรมในครั้งนี้นะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็แต่ละท่านเนี่ยนะครับ มีความตั้งใจนะครับมีมีความตั้งใจที่จะเรียนรู้นะครับในครั้งนี้เป็นอย่างดีนะครับซึ่ง ผลที่เกิดขึ้นนะครับ ผลที่เกิดขึ้นเนี่ย ช่วงเช้าเนี่ยผมจะสอนไปในเรื่อง ภาคทฤษฎีเนี่ยคือทำความเข้าใจนะครับในรูปแบบของ พุทธคุณยังไงเป็นยังไงนะครับ ทำไมถึงเราต้องมาจับพุทธคุณกันพลังงานพุทธคุณมีกี่รูปแบบนะการปลุกเสกยังไงนะครับแล้วก็เราเราเอาไปใช้ยังยังไงบ้างนะครับแล้วก็ นอกจากที่ เราไปใช้เนี่ยเราต้องรู้จักวิธีการใช้ต่างๆเนี่ยผมก็จะอธิบายนะครับแล้วก็บรรยาย บอกให้พวก ท่านทั้งหลายนะครับที่มาอบรมในวันนั้นนะครับได้ทราบกันแล้วก็ เป็นที่น่าดีใจนะครับแล้วก็ทุกท่านเนี่ยคือนั่งฟังกันอย่างตั้งตั้งอกตั้งใจเลยทีเดียวนะครับ เพื่อจะได้เก็บเกี่ยวกับความรู้นี้ไปใช้เป็นประสบการณ์ นะครับ แต่หลังจาก เรียนนะครับ อ่าก็สำรวจดูนะครับ จำนวน เอฟ ซี นะครับนักเรียนที่มาเรียนในครั้งนี้การจับพลังพุทธคุณกับอาจารย์เอครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นที่น่าภูมิอ่าเป็นเป็นที่น่ายินดีนะครับเพราะว่า อ่าได้เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่สามารถที่จะทำได้นะครับปฏิบัติได้จริงนะครับ ก็คืออันแรกที่อาจารย์เอสอนเนี่ยนะครับอาจารย์เอจะไม่สอนอย่างอื่นนะ ลูกดิ่งอะไรต่างๆเนี่ยลูกดิ่งวัดคืบไม่สอนนะเพราะว่าพวกนี้มันมันจะเกิดการมโนได้ง่ายนะครับเพราะมันเป็นการชี้นำนะครับ อ่าการเรียนการสอนแบบใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยในการจับพลังเนี่ยอาจารย์เอจะไม่สอนแบบนั้นเพราะว่ามันจะค่อนข้างจะไม่ชัดเจนนะครับไม่ชัดเจนแล้วก็ อ่า ผมว่า มันเข้าถึงได้ยากมากเหมือนกันนะครับไม่ชัดเจนด้วยนะครับ ก็ใช้เป็นในในเรื่องของ สัมผัสตรงเป็นหลักเขาเรียกการต่อสายตรงนะครับเราไม่ต้องผ่านต่อผ่านเครื่องไม้เครื่องมือนะครับนะครับหลักสูตรนี้คือต่อสายตรงเลยนะครับคือใช้มือเราเนี่ยจับสัมผัสเลยนะครับ คือท่าแรกที่สอนเนี่ย อ่าเป็นเป็นท่าเทพพนมนะครับเป็นท่าเทพพนมก็คือ เป็นการอ่าเอาเอาพระเครื่องเนี่ยใส่ไว้ในอุ้งมือนะครับแล้วก็อยู่ในท่าแบบนี้เนาะแล้วก็ อ่าบริกรรมคาถาพระเจกพระพุทธเจ้าของหลวงพ่อปานเนี่ยประกอบ นะครับซึ่งเป็นการปลุกพลังงานในตัวขึ้นมานะครับ ซึ่งในท่านี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า อ่าพอเริ่มปุ๊บบางคนท่องคาถาแค่เที่ยวแรกนะครับเขาสัมผัสได้แล้วนะครับ นี่บ่งบอกถึงการที่อ่า เอฟ ซี นะครับผู้ที่มาเรียนเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยผมได้บอกแล้วว่าให้เตรียมตัวอย่างนี้นะให้สวดมนต์ก่อนนะให้นั่งสมาธิให้ปฏิบัติให้ทำบุญทำทานนะเราจะได้สร้างบารมีแล้วก็ลองฝึกทบทวนตามที่ผมเคยสอนนะลองลองทวนทวนท่าดูปรากฏว่าเขามาถึงที่งานนะนะ ก็จะมีในเรื่องของ การสลายพลังลบให้ก่อนนะแต่ละคนเนี่ยผมจะสลายพลังลบให้ก่อนคนที่ โดนเข้าโดนของมาโดนลมเพลมพัดมาเนี่ยนะครับเราจะสลายพลังตัวนี้ก่อนคือปรับพลังเขาให้เป็นพลังบวกก่อนนะครับ ถึงจะเรียนได้ถ้าพลังลบเนี่ยมันเรียนไม่ได้มันเรียนไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมก็ปรับเป็นพลังบวก นะครับตอนนี้พอพอเรียนปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอก โอ้โห ผมรู้สึกดีใจมากเลยนะครับว่า ไม่เสียเที่ยวนะครับไม่เสียเที่ยวเลยที่ว่าจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวนหนึ่งร้อยห้าคนเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เจ็ดถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่สามารถที่จะทำได้ในท่านี้เนาะ นะครับท่าพนมมือเทพพนมแล้วท่องคาถาเนี่ยคือเขาออกเลยนะตึงตั้งตึงตั้งออกเลยคือสามารถที่สัมผัสได้เลยนะครับผมบอกแล้ว ผมก็จะถามว่าเป็นไง ไล่ถามเป็นไงบอกว่ามโนหรือเปล่านะครับ เขาก็บอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเขางงกันหมดเลยว่าทำไมมันไปออกไปได้ยังไงนะครับอันนี้คือผมบอกนะทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องเจอด้วยตัวเองสัมผัสด้วยตัวเองเราจะรู้ว่าเฮ้ย มันของจริงนะศาสตร์พลังพุทธคุณแล้วเนี่ยของจริงนะครับไม่ใช่ว่าเอาเอามาหลอกนะครับ และในส่วน ท่าที่สอง ท่าที่สองเนี่ยก็จะเป็น เป็นอ่าเรียกจิตเชื่อมจิตพลังจักรวาลเนี่ยนะครับก็อันเนี้ยเป็น เป็นอะไรที่ผมเนี่ยใช้ใช้บ่อยมากใช้ประจำนะครับแล้วก็ใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้เพราะว่าท่าเนี่ยค่อนข้างละเอียด นะครับเชื่อเหอะนะครับไม่มีที่ไหนหรอกนะครับบอกได้ละเอียดแบบนี้นะผมบอกสายจับพลังพุทธคุณด้วยกันเนี่ย ไม่มีไม่มีหรอกนะที่ผมเห็นนะดูไม่มีไม่มีจับได้ละเอียดแบบนี้เลยเพราะว่าเราสามารถแยกได้หมดเมตตาโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันกันคุณไสยอาถรรพ์อะไรคือแยกได้หมดเบาแรงเนี่ยเรารู้หมดมีภูมิสถิตมีอ่ามี พูดผีวิญญาณอยู่ในในในวัตถุนั้นน่ะเรารู้หมดไงนะครับแต่สายอื่นเขาจับแค่แรง เบาแค่นั้นเองบางทีก็อาจจะบอกว่า อธิษฐานชี้นำไปก่อนนะครับว่าอันนี้ใช่ไหมใช่ไหมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมจะไม่แนะนำใน หลักการเรียนการสอนการจับพลังพุทธคุณแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะเกิดการมโนนะครับจิตมันจะโน้มเอียงแล้วก็เข้าไปครอบงำเราได้ง่าย นะครับฉะนั้นผมก็จะสอนในแนวทางที่ว่าเป็นเขาเรียกการทรงฌานสมาธิให้อยู่ในระดับฌานนะครับระดับของรูปฌาน คือจิตเราต้องว่างต้องเบาต้องสบายไม่เกร็งนะครับ และสิ่งที่ตามมาก็คือ พอเริ่มสอนนะครับเริ่มให้พวกเราปฏิบัติก็จะมีการวอร์มข้อไม้ข้อมือก่อนเนาะนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะให้ช่วยกระตุ้นก่อนนะครับกระตุ้นก่อนเพื่อให้เขาพอจิตเราเข้าแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ spark ไปเองเนี่ย ปรากฏว่า ก็ทำได้อีกนะเจ็ดสิบนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ทำได้นะครับ ผมว่าโอ้ เยี่ยมจริงๆสุดยอดเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่มานี่คือเขาเขาตั้งใจมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำได้เนี่ยแหละผมเลยบอกว่า ให้เราเข้าใจนะครับว่าการที่เราจะเป็นครูบาอาจารย์คนแล้วจะสอนไหลถ่ายทอดอวิชชาความรู้ต่างๆให้คนทั้งหลายเนี่ยนะครับ อย่างน้อยนะครับนอกจากที่เราเรามีประสบการณ์นะครับ เราลองผิดลองถูกจนมันชัดเจนแล้วเราถึงเอาความรู้ที่ชัดเจนของเราเนี่ยไปถ่ายทอดให้คนทั้งหลายนะครับคืออะไรก็แล้วแต่ยิ่งศาสตร์จากสัมผัสพลังงานการจับพลังพุทธคุณเนี่ยนะครับ คือเราสังเกตครูบาอาจารย์บางท่านเนี่ยนะครับที่เป็น ทำเกี่ยวกับเรื่องจับพลังพุทธคุณในรูปแบบต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับ คือบางทีก็เก่งอยู่คนเดียวเหมือนกันนะครับเก่งอยู่คนเดียว อันเนี้ยมันก็เลยเป็นที่บางบางบางครั้งเนี่ยทำให้มันเกิดความที่ไม่เชื่อมั่นของคนทั้งหลายนะครับ เนี่ยก็คือนี่เป็นบทเรียนนะครับเพราะว่าคืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเรารู้อ่ะเรารู้คนเดียวอ่ะมันจะคลุมเครือนะ คือเรารู้แต่เราสามารถเอาความรู้ที่เนี่ยไปถ่ายทอดให้คนอื่นเขาเก่งเหมือนเราคือรู้เหมือนเราได้นะอันนั้นคือของจริงผมบอกนะ นะครับก็คือสิ่งที่อาจารย์เอทำนี่แหละแล้วก็ถ่ายทอดให้คนได้รู้เนี่ย ผมก็อยากให้มีคนแบบลักษณะเหมือนผมเนี่ย แพร่ออกไปมากๆนะครับเราจะได้เท่าเท่าทันรู้เท่าทันต่อเล่ห์กลโกงทั้งหลายนะเกี่ยวกับเกี่ยวกับวงการพระเครื่องนั่นเองนะเพราะว่าเราเป็นเป็นผู้รู้ด้วยตนเองมันรู้มากกว่าเขา นะครับไอ้เรื่องดูเนื้อดูพิมพ์ทรงอ่ะคือมันมันดูไม่ยากอ่ะนะครับแต่เราดู เหนือขั้นเข้าไปอีกคือเราดูข้างในดูดูญาณดูจิตเนี่ยเราเราดูได้นะถือว่าเราได้สองแบบไงนะครับคนอื่นเขาได้แบบเดียวแต่เราได้สองอย่างถือว่ามันครบองค์ประกอบนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจเพราะว่า จำนวนหนึ่งร้อยห้าคนเนี่ย สามารถปฏิบัติได้ เจ็ดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไอ้ส่วนที่ไม่ได้นะครับผมก็ต้องอ่า บอกว่า เราอย่าเพิ่งท้อนะอย่าเพิ่งท้อสามารถที่จะไปเรียนรู้ไปฝึกฝึกฝนเพิ่มเติมแล้วก็มีอะไรปรึกษาชี้แนะนะครับในกลุ่มอาจารย์เอได้นะเพราะว่าเราไม่ทอดทิ้งกันนะเราให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะตลอดนะครับสำหรับในเรื่องการจับพลังพุทธคุณนะครับไหนๆเรามาเรียนนะครับเราก็ต้อง อ่าดูแลกันนะครับเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนน้องเราเข้ามานะครับก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วนะในกลุ่มพลังพุทธคุณนะครับทุกคนจะรู้จะเข้าใจว่าเฮ้ยผมเป็นคนเช่นไรนะครับ แล้วนะครับในเรื่องของ ข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับที่ผมสอนให้ทุกคนนะครับอันนี้ถือว่าพีคมากๆนะครับพีคมากๆแล้วก็สุดยอดมากๆนะครับอันเนี้ยปกติไม่มีแม้กระทั่งพระเกจิอาจารย์หรืออะไรเขาไม่มีสอนให้ให้ให้เรามาทำแบบนี้นะ มีอาจารย์เอเนี่ยที่กล้าสอนนะครับเพราะอาจารย์เอรู้ว่าของสิ่งเนี้ยมันมีจริง นะครับแล้วของสิ่งเนี้ยมันอยู่ที่อำนาจของจิตอยู่ที่จิตเราที่มีพลังนะครับมันไม่ได้อยู่ที่การแต่งกายว่าเฮ้ยเราคือเราเป็นคนธรรมดาเราเราเป็นพระสงฆ์อันนี้เราเขาเป็นท่านเป็นแม่ชีอะไรประมาณนี้นะครับ คือ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือไม่ใช่ทำได้เฉพาะ พระสงฆ์เพียงอย่างเดียวนะครับ เราเราท่านทั้งหลายคนธรรมดาเนี่ยทำได้นะ ขอให้เรามีจิตที่มุ่งมั่นจิตที่มีความศรัทธาแล้วก็เราเป็นคนที่ชอบทำบุญมันก็ทำได้นะครับผมก็เลยสอนให้ในเรื่องของการ อธิษฐานจิตนะครับถ่ายเทพลังงานเรียกอธิษฐานจิตปลุกเสกน้ำให้กลายเป็นน้ำมนต์นะครับซึ่งอันนี้นะครับเป็นที่น่าประทับใจมากๆนะครับเพราะว่า ร้อยห้าคนเนี่ยผมบอก ทำสามารถทำน้ำมนต์ได้ร้อยคนเลยนะ ส่วนใหญ่ทำได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของรูปแบบพลังงานที่ประจุเข้าไปการอธิษฐานจิตเข้าไปเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ คือในพอเราไปเช็คปุ๊บนะให้สตาฟไปเช็คปุ๊บเนี่ย บางอันก็จะเบาบางอันก็จะแรงนะครับวันนั้นผมก็เลยขอมาบางส่วนจริงๆน่ะที่ทำได้ถึงภูมิเทวดาน่ะมีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดเนี่ยครึ่งดีกว่านะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถอธิษฐานจิตปลุกเสกแล้วมีภูมิเทวดาสถิต นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเข้ามาสถิตเขาเรียกถึงแรงครูคือระดับผมบอกเลยนะ ไปนั่งปกได้อะพวกเนี้ยนะผมผมไม่ได้นะนะผมบอกสามารถที่จะนั่งปกพิธีประจุ อาวัตถุมงคลได้เลยนะครับเพราะเพราะจิตเขามีพลัง
อ่ะโอเคเนาะ
นะครับแต่บางสิ่งบางอย่างเพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้ร่ำเรียนเรื่องคาถาอาคมนะครับแต่จิตมีพลังเนี่ยสามารถปลุกเสกได้เรียก
คือเนี่ยผมเห็นก็เนี่ย นะเขาก็จะมีภาระกำลังค่อนข้างมากมายแต่ผมบอกเลยว่าบางทีถ้าเรามงคลจริงๆนะ
แรงอธิษฐาน นะครับซึ่งเป็นประเภทเดียวกับ ครูบาอาจารย์ทั่วๆไปนี่แหละนะครับ
เราไม่ต้องไปใช้เวลาเป็นวันเป็น
ตอนเนี้ย
เป็นไปใส่
อ่าผมก็ขอ
ใช้ skill อย่างดีนะครับขอ
ขึ้นมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งบนเวทีประมาณน่าจะเกือบเกือบยี่สิบคนนี่แหละนะครับปรากฏว่าโอ้โหแต่ละคนปลุกเสกได้ได้สุดยอดนะครับกำลังนี่แบบมาเต็มกำลังเลยเมตตาโชคลาภแคล้วคลาดกันคุณไสยอาถรรพ์ต่างๆนี่คือมาเต็มๆนะครับเพราะส่วนใหญ่ใช้บท อาราธนาด้วยบทมงกุฎพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่า สุดยอดเลยนะครับ
ส่วนมากจะ
เก่งเก่งเก่งกันมากเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานทีมสตาฟของอาจารย์เอเนาะทุกทุกท่านเลยนะครับที่เสียสละเวลานะครับมาช่วยกันนะครับในการที่จะดูแล
ไลฟ์ ไลฟ์สดตรงนี้หน่อยจ้า อยากได้สุภาพสตรีบอกครับ เป็นไง
บรรดา เอฟ ซี นะครับลูกศิษย์นะครับแล้วก็ผู้อบรมของอาจารย์เอทุกท่านเลยนะครับบอกแล้วนะครับมาจากหลายอาชีพหลายสาขานะครับมีหมดด็อกเตอร์พยาบาลมีหมอมีตำรวจมี
เป็นไงรู้เรื่องไหม มันแปลกดีนะ เมื่อก่อนคือทำกรอบอย่างนี้เลย เปิดเปิดนี้ก็ได้ครับเปิดเปิดตรงนี้ก็ได้แต่
กลุ่ม หลายๆหลายๆอาชีพนะครับมาสนใจในศาสตร์นี้ผมภูมิใจเนาะ นะครับดีไม่ดีนะถ้าเกิด เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศถ้าเขารู้รู้ก่อนหรือเขาสะดวกมาเขามากันเยอะนะเพราะว่า เอฟ ซี ที่ตามอาจารย์เอเนี่ยมีเยอะเขาอยากจะมาแต่ว่าเขาไม่ไม่สะดวกคือมันมันอยู่ไกลนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นนิมิตหมายที่ดีในการที่เราจะสามารถที่จะ ดำเนินการนะครับพัฒนาต่อไปให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ผิดพลาดพลั้งไปเนี่ยนะครับ อะไรที่มันแบบขาดตกบกพร่องไปนะครับ หรือไม่ครบถ้วนนะครับก็อาอาจารย์เอนะครับแล้วก็ทีมงานพลังพุทธคุณนะครับก็ต้องขอ กราบขออภัยนะครับทุกท่านเลยที่มาร่วมการอบรมในครั้งนี้นะครับ นะครับซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับการ ความรู้นี้ที่ได้ถ่ายทอดไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาเรียนนะครับศึกษาในครั้งนี้นะครับก็ขอให้เอาไปใช้ประโยชน์ให้สูงสุดนะครับแล้วก็อย่าท้อนะครับพยายามฝึกต่อสำหรับคนที่ไม่ได้ผมขอเป็นกำลังใจให้นะ มีอะไรที่ขาดตกบกพร่องเนี่ยสามารถปรึกษาอาจารย์เอได้นะในเรื่องพุทธคุณสามารถสอบถามได้ตลอดนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ได้แล้วนะครับก็อยากให้เก่งขึ้นนะครับอันไหนที่มันยังยัง ไม่ชัดหรือยังเป็นข้อสงสัยอยู่นะครับก็สามารถที่จะ มาสอบถามมาขอคำชี้แนะจากอาจารย์เอได้ผมยินดีแนะนำนะผมผมบอกแล้วว่า เราเป็นครูบาอาจารย์คนนะครับเราถ่ายทอดศัพท์วิชาให้ให้ผู้คนทั้งหลายเนี่ยนะครับ วิชาจับพลังพุทธคุณเนี่ยผมบอกแล้วนะถ้าของจริงอ่ะคุณถ่ายทอดให้เขาได้เลยนะครับเขาจะรู้และเขาเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็สามารถทำได้แบบเรา นะครับในเมื่อเราถ่ายทอดไปแล้วเนี่ยเขาสามารถทำได้แบบเราแล้วก็เก่งเหมือนเราได้เนี่ย อันนี้ผมบอกว่านะ เราไม่รู้จะพูดยังไงมันไม่มีข้อโต้เถียงแล้วล่ะว่าไอเนี้ยมันมันหลอกลวงหรือมันไม่จริงนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่การเปิดใจนะครับของแต่ละท่านเพราะว่าบางท่านเนี่ยไม่เปิดใจนะครับแล้วก็ไม่ไม่ยอมที่จะรับรู้กับสิ่งนี้นะครับบางท่านก็มีอคติเหลือเกินนะครับเกี่ยวกับสายพลังพุทธคุณเนี่ยนะครับฉะนั้นผมก็บอกว่าฉะนั้นมันก็เป็นการที่ยากเพราะมันโดนขวางตั้งแต่แรกนะครับมันไม่มีทางหรอกนะครับ ที่จะมาเรียนรู้ศาสตร์พวกนี้ได้ฉะนั้นวิชานี้นะครับก็เหมาะผมบอกเลยนะเหมาะและมีประโยชน์มากสำหรับ ท่านทั้งหลายนะครับที่ชอบหาพระเครื่องหรือเครื่องรางวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยมาใช้ติดตัวเพื่อหวังพึ่งในพุทธคุณนะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของพุทธพาณิชย์ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับก็คือเราก็ไปดูพิมพ์ทรงดูเนื้อดูอะไรตามตามที่เขาดูกันประมาณนั้นนะแต่ว่าพุทธคุณ ถ้าเน้นในเรื่องพุทธคุณเน้นวัตถุมงคลที่เอามาใช้คุ้มครองป้องกันตัวแล้วเกิดความเป็นมงคล ก็ต้องเน้นที่เรื่องพุทธคุณพลังพุทธคุณเป็นหลักนะครับก็ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ ผมอาจารย์เอพลังพุทธคุณนะครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยเนาะ นะครับแต่ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวอาจจะมี รุ่นนะครับรุ่นที่สามต่อไปนะครับต้องดูเรตติ้งแล้วก็ดูกระแสเรียกร้องของ เอฟ ซี ก่อนนะครับว่า อ่าผู้ใดมีความประสงค์มากน้อยเพียงไรนะครับ ในคลิปนี้ผมอาจารย์เอพลังพุทธคุณนะครับก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้อาจารย์เอด้วยนะครับเพื่อจะมีเรื่องราวดีๆนะครับความรู้ดีๆและประสบการณ์ดีๆนะครับมาถ่ายทอดมาเล่าให้พวกเราฟังในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ